ประสบความสำเร็จบนเส้นทางการเทรดไปกับ HeadWay กดลิงก์ด้านล่างเพื่อรับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์เป็นต้นทุนสำหรับการเริ่มต้นการเทรด
สวัสดีครับ วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์คลิป ยู เอฟ โอ วันนี้เรามีคลิปที่มีลักษณะแบบนี้ไม่รู้ว่า จะเรียกว่า ลักษณะไหนนะครับ ถ้าดูตามคลิปแล้วทั้งสองข้างเหมือนกับว่าคล้ายๆกับปีกบูมเมอแรง แล้วก็ลักษณะตัวยานก็ไม่รู้ว่ากำลังเบิร์นหรือว่ากำลังเผาไหม้อะไรสักอย่าง หรือว่าตัวของมัน กำลังปล่อยพลังงานอะไรสักอย่าง นะฮะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้อยู่ดี ก้อนพลังงานดังกล่าวก็กลายเป็นเหมือนกับว่าวงแหวนพลังงาน ยู เอฟ โอ ลักษณะนี้ถือเป็นอีกหนึ่ง ยู เอฟ โอ ชนิดใหม่ที่เพิ่งออกมา คลิปที่ถูกอัปโหลดโดยผู้ใช้ TikTok คลิปนี้อ้างว่าเป็นภารกิจ ทำลายอุกกาบาตหรือว่าอาจจะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่กำลังมุ่งตรงมายังดาวโลกของเรานะครับโดยในคลิปอธิบายว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทำการยิงด้วยอาวุธอะไรสักอย่างที่ตัวผมเองก็ ไม่เคยได้ยินชื่อแล้วก็ไม่รู้จักด้วยนะครับ เราไม่อาจจะยืนยันเหตุการณ์นี้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ในคลิปต้นฉบับมีระบุ ชัดเจนนะครับ เขาอธิบายถึงวันที่ที่เศษซากอุกกาบาตนี้จะมาถึงโลกด้วย ส่วนคลิปนี้เป็นลักษณะของวัตถุบินได้ทรงจานบินที่บินผ่าน น่าจะเป็นโดรนนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า วัตถุที่บินผ่านนั้นมีสองลำ โดยลำแรกเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีปฏิกิริยากับกล้องที่บันทึก ส่วนอีกลำหนึ่งไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย คลิปนี้อาจจะทำให้เราได้บทสรุปว่า ยู เอฟ โอ ขับเคลื่อนด้วยอะไร คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เป็นลักษณะของ ยู เอฟ โอ ที่ เห็นแค่แสงไฟ แต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าการถ่าย ยู เอฟ โอ ลักษณะนี้นั่นคือการตั้งมุมกล้องแบบนี้มักจะมีหลายคลิปมาก จนทำให้คลิปลักษณะนี้อาจจะยังมีข้อกังขาว่า ถูกทำขึ้นมาก็เป็นไปได้ คลิปหน้าเรามาวิเคราะห์คลิปนี้กันซึ่งมีหลายข้อมูลบอกว่านี่คือเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่หายสาบสูญไปนั่นก็คือ เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ เนื่องจากข้อมูลหลายข้อมูลที่ได้มาจากนักวิเคราะห์และผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกออกมายืนยันว่าคลิปทั้งสองคลิปนี้เป็นคลิปจริงอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ